ลองเลย ปัดกันเลย เอา เอาไป
เอออย่างนี้ได้เขียนได้ยังเขาก็พอได้อยู่ เขียนได้ยังเขาพอได้อยู่
ได้ใจครับ
เขาเตะเขียนได้ตลอดเลยปับปับปับอยู่
ช่วยดิ
ไป
นะทีเลย ไป จับเลย
สวยสวยสวยเลยสวยมากเฮ้ยลูกนี้ทำได้ไงอะ ลูกนี้ขอจับมือเลยขอจับมือลูกนี้ พี่ไปเลย ลูกนี้ได้เฉยอ่ะ เขาแน่นมาก
มาสี่
เขาแน่นมาก ปืนเขาแน่นมาก อ๋อ ลูกนี้ลงได้เฉย
แล้วก็หายเลยแห้งไหล จับ ไปไหน
ไม่ต้องหาถึงข้างหลัง โอ้โห
มันก็
เอออย่างเงี้ยได้เออเสิร์ฟเยอะสุดยอด
ยังคอยให้เริ่มอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
เต็มเลย นั่นละ
สวยสวยเอออย่างงี้สิอย่างเงี้ยมาแล้วอย่างงี้มาแล้วแคทมาแล้ว เฮ้ยแคทมาแล้วเออ เออแคทมาแล้วอย่างเงี้ยลูกเงี้ยอย่างเงี้ยแคทมาแล้วเออ ลูกเงี้ยแคทมาแล้วแคทมาแล้วลูกเงี้ย มาแล้วมาแล้วเออลูกเสือมาแล้วเสือมาแล้วเออได้ได้อย่างเงี้ยได้
เขากลัวแล้วกลัวอะไรเขาดิกลัวแล้วทืบแม่งเลย ไปเลย
เฮ้ยลูกนี้เขาไม่กลัว ไม่น่าชม ไม่น่าชมอะ
ครับ
ได้ได้ได้ ก็เสิร์ฟดี
เอา เลยเห็นไหม
เออ
กลัวไหม เชื่อดิเชื่อผมเนี่ย เขากลัวแล้ว
อะไร
สามต่อหนึ่งครับ เสือบอครับ
ไม่เป็นไร
เอาไว้ไว้
เขาพาเป็นกันเลยเขาพาเป็นกันว่ะ เฮ้ยเขาพาเป็นกันว่ะ
ไปไป
เอา
นานแล้วแค่เลยแต่ก็กลัวเนาะ
ออกทั้งหมดเอา ออกครับออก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  ออก เห็นเห็นหลุดจากตีนไม่ออกแน่นอน หลุดจากตีนแล้วออกแน่นอน เอาเฮ้ยหลุดวะเฮ้ยแต่ก็หลุดเฉยเว้ยเดี๋ยวอย่างงี้เดี๋ยวขี่หลุดเฉย หลุดเฉยอ่ะ สวย แกะ แกะเอ้ย น้องเก็บอะไร น้องเก็บอะไร นี่นี่นี่ข้าว เรียกถูกครับของเราถูกครับ ไม่มีอีก ของกระชาตัวตัวไงเอาไปเลยนะ
ยัดเลย
ไม่ชีวิตไม่เรีย ไอ้พี่อะ
ยัดลงไป
เออไอ้ลุงคือ ไอ้ลุงมีตลอด
ไอ้ลุงนะ
ไอ้ลุงมีตลอด
มันหายหมด
เอา ไปไปไป
ไปเอาเด้อ
เอาวะ
ไปตัว เออเลยเลย ไป
หนักกันแน่
ทักกับสมชาย
เออนี่
จับไปไหน
ออกครับออกครับเอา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 
จับฟังไหนครับพี่ทัก
นี่ครับ
นี่เด้อเอาอย่างนี้เด้อ
ออกหลายหลายก็อ่ะหลายหลายก็นะ
สามต่อสองครับ
เองออกไม่ออกเยอะเกินไป ทำมาใกล้เคียงแล้วก็ว่าเออ
นั่นละ
ก็คิวไปว่าเอองาม
โอ้โห ฝั่งนี้อาร์มชอปัญญาจับคู่กับแคทนะครับ
อ่า
ฝั่งนู้นทีมงานเดินสายนะครับบอมและโดมนะครับเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับ
มา
สองต่อสามครับ โอ้โหครับลูกเสิร์ฟครับ ตีเสมอเป็นสามต่อสามครับเดินสายครับ
โอเคโอเคโอเค
ได้อยู่ได้อยู่
เอาแคท นิ่งนิ่งนิ่งไว้ เอาเลย ไปไปอ่ะ ไป ไปไป เฮ้ย ไป
ได้ได้ได้สะอาดสะอาดสะอาด สะอาดสะอาดตรงนี้สะอาด ตรงนี้สะอาด ตรงนี้สะอาด ไปตามเดิมอ่ะ
สกอร์ที่สามต่อสามนะครับ
สอนจุดอ่ะ สอนจุดอ่ะ
แคทสุธาวีได้เสิร์ฟครับ ขออภัยครับสามต่อสี่ครับ
แอนนี้ดีแอนหลังนี้ดี เออแอนหลังนี้ดีเออ
เสิร์ฟไม่ข้ามครับโอ้โหหนักมากนะครับเสียดายไม่ข้ามครับ
ยังยัง แคทตีตี
นะครับ เลยครับ
เอออาร์มลองไหมอาร์มอาร์มอาร์มลองเสือ
สกอร์ที่สี่ต่อสามนะครับ
ลองเสือ
ทีมงานเดินสายได้เสิร์ฟครับ สี่ต่อสามครับ
นำแต้มเลย ไม่ได้ไม่ได้ อ่า
เสิร์ฟไม่ข้ามเหมือนกันครับ
อาร์มลองมั่งอ่า วัดเลยใส่ตัวไหนก็ช่างเขาใส่ไปเลยข้ามไปก่อน
สามต่อสี่ครับ
ข้ามไปก่อน
แคทสุธาวีได้เสิร์ฟครับ
เออเล่นไปเลยนะ
สี่ต่อสามครับทีมงานเดินสายได้เสิร์ฟครับ เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับคู่นี้ครับ
ได้ได้ได้เออเอามาเอามา
เสิร์ฟไม่ข้ามครับ สกอร์ที่สี่ต่อสี่ครับ แคทสุธาวีได้เสิร์ฟครับ เสิร์ฟออกครับลูกนี้ครับ เอมินบอกเต้ยเบาๆหน่อยครับ <laughs> เบาไม่ได้นะครับ ผู้รับเหมานะครับเต้ยครับ <laughs> เดี๋ยวสปอนเซอร์ด้วยนะครับทั้งผู้รับเหมานะครับทั้งผู้เป็นสปอนเซอร์ด้วยนะครับเต้ยครับ สกอร์ที่สี่ต่อสี่ครับเดินสายได้เสิร์ฟครับ
เอาไปเอาเรือไป เอาไปเลยร้อยเอาไป เอาไปนั่นแหละเอา
ครับเปิดหัวได้ครับยกเข้ามาสวยครับ เตะดีครับ
เนี่ยอย่าเปิด เออ เนี่ย เนี่ยเออนี่เนี่ยเจ้าเออเอาไป เนี่ย
ห้าร้อยแค่ไหน
ที่ไปเนี่ยเขาแตกเลย เนี่ยนี่เนี่ยอย่างนี้ไง
สี่ต่อสี่ครับเดินสายได้เสิร์ฟครับ
สบาย ออกครับ คุณเร่งคุณเร่งยุกี้ดุย คุณเร่ง
ใกล้ละพอแล้วพอ
อัด อัดเลย อัดเลย
สี่ต่อสี่ครับแคทสุธาวีได้เสิร์ฟครับ
มุมเดิม
เลย นั่นละ
นั่นแหละมุมเดิมมุมเดิมเลย
ไล่สายสุดดีครับลูกนี้ครับขยับเป็นห้าต่อสี่ครับ
เยี่ยม
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่พัดเลยมาไป ให้น้ำหนักแล้ว
ห้าต่อสี่ครับแคทสุธาวีได้เสิร์ฟครับ
ไปไป
เปิดหัวได้ครับยกเข้าไป โอ้โหครับ
เนี่ยแกเอาแกกัน
สี่ต่อห้าครับยังบอมได้เสิร์ฟครับ
กันมากันบ้านกันบ้านเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น เอาเอาขึ้น
โอ้โหครับลูกนี้ตัดยอดดีครับลูกนี้ครับ
ตัดสวยอ่ะตัดสวยมา
เออ
ตีเสมอเป็นห้าต่อห้าครับทีมงานเดินสายครับ
ไป
เอาโหครับหลบไม่ทันครับลูกนี้ครับ พลิกแซงเป็นหกต่อห้าครับ
ออกอ่ะลูกออกอ่ะ ไปลองไปลองลูกออกอ่ะ ลองลูกออกอ่ะ
เอาครับเปลี่ยนกันแซงเปลี่ยนกันนำครับ เป็นเดินสายขึ้นนำแปด หกต่อห้านะครับขออภัยครับ
ไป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 
เอาเปิด
เข้าหัวเข้าหัวเข้าหัว
ครับสวนหัวไม่ได้นะครับ
เข้าหัวเข้าหัว ไม่เอาหัวไม่เอาเท้า
เอาเอา ไปไป
ขึ้นนำเป็นเจ็ดต่อห้าครับทีมงานเดินสายครับเตะกันที่สิบสองแต้มนะครับคู่นี้ครับ
ถ้ามาแค่เนี้ยออกหมด
อัดเลย อัดเลยอัดเลยเออ
ตัดหยอดเลยครับ ตัดหยอด
เดี๋ยว นี่
จะได้เยอะไปได้
ได้ได้เข้าเข้าเข้าได้อยู่ น้องหยอดเหลือบ้างเขา
ห้าต่อเจ็ดครับ เจ้าบ้านได้เสิร์ฟครับ
แค่สองแต้ม เฮ้ยสวย สวยสวยสวย
ตัดยอดไม่ข้ามครับแคทสุธาวีครับ
สวยมากเลย เบาหน่อย สวยมากเลยเขาคิดอะ
เจ็ดต่อห้าครับเดินสายได้เสิร์ฟครับ บอมเสิร์ฟโอ้โหท่านหัวเด่นมาดีครับตรงนี้ครับ
ได้
ขึ้นนำเป็นเก้าต่อห้าครับทีมเยือนครับ แปดต่อห้าครับ โอ้โหครับเปิดไม่ออกครับฉลับลำตัวครับ ขึ้นนำเป็นเก้าต่อห้าครับทีมงานเดินสายครับ
เอานิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
มาซาพอข้ามไปถ่วมเลยมัน เก้าต่อห้าครับ โอ้โหยังเปิดได้ครับอาร์มแคทไหล
หนักเลย
เอาครับเตะไม่ข้ามครับอาร์มครับ ขึ้นนำเป็นสิบต่อห้าครับทีมงานเดินสายครับ
ไม่เอาเลย เล่นเป็นพันไม่เอาเลย งงมากเลย โอ้ย
เอาเร็ว
เสิร์ฟออกครับลูกนี้ครับทีมงานเดินสายครับ ตัดยอดครับเอาครับเปิดไม่ออกครับยกเอง โอ้โหครับ <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรครับ
เอาสู้
สิบต่อห้าครับเดินสายได้เสิร์ฟครับ
เรียน
บอมเสิร์ฟมาครับ
ออก
เสิร์ฟออกหลังครับลูกนี้ครับ เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับแบบนี้ครับฝั่งนี้เป็นเจ้าบ้านนะครับอาร์มชาวปัญญาจากคู่กับแคทสุธาวีนะครับ ฝั่งนู้นเป็นบอมกับโดมนะครับ เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีได้ทุกคนนะครับ ครับเสิร์ฟออกเหมือนกันครับ สิบต่อห้าครับเตะกันที่สิบสองแต้มนะครับคู่นี้ครับ โอ้โหไล่เส้นสุดมาดีแล้วนะครับแต่ลูกออกครับ ห้าต่อสิบครับแคทสุธาวีได้เสิร์ฟครับ
ไป ของแท้ แท้
นะครับบอมไหลเข้ามาสวยครับ เตะดีครับคุณโดมครับ สกอร์ที่สิบต่อห้านะครับเดินสายได้เสิร์ฟครับ โอ้โหครับหลุดครับ ขึ้นแท่นเรียบร้อยครับ ผ่ากลางตรงจุดเกรงใจพอดีครับ ยกขาพร้อมกันครับ ชักกลับก็ชักกลับพร้อมกันครับ ขึ้นแท่นเรียบร้อยครับทีมเยือนครับเดินสายครับบอมและโดมครับ สิบเอ็ดต่อห้าครับ เอายังอยู่ครับอาม ครับเป็นทีมงานเดินสายเอาชนะไปเป็นเซตที่สามนะครับ มาสามเหลี่ยมมาสามเซตครับชนะหมดนะครับเดินสายครับ เอาครับเดี๋ยวรอดูคู่ต่อไปนะครับตัดคลิปไปก่อนนะครับผม ทีมงานเดินสายเอาชนะไปได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ตะกร้อสู้จริงร้ายมากด้วยนะครับกดติดตามเพจตะกร้อสู้จริงร้ายมากทาง YouTube ด้วยนะครับผม เรามีตะกร้อไลฟ์สดให้ดูเกือบทุกวันนะครับที่นี่ครับ
ไป มา
ถึงเท่าไหร่ สี่ร้อย